ก็ขอทักทายพี่น้องด้วยคำว่าสบายดีพี่น้องทุกท่านเด้อ ก็ เบาบานเฮาบ่ กะโตขน้อยเองสื่อใจแววเนาะเป็นคนมาจากสปป.ลาวกะ ขน้อยรู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นหลายที่ได้มาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า มื้อนี้ก็ขอโทษพี่น้องเนาะอาการคอเป็นหวัดนิดหน่อย กะก่อนหน้าที่ขน้อยสิได้มาคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่คือขน้อยก็เห็นคำพยานพี่น้องมากมายหลายอย่างว่า เฮ้ยพี่น้องโดนเปลี่ยนแปลงโดนได้รับการปลดปล่อยขน้อย ก็คิดว่าเฮ้ยเมื่อก่อนขน้อยก็ อาจสิโดนผีหลอกด้วยคิดว่าผีมันอาจสิอยู่ข้างนอกมันเป็นไปบ่ได้มันสิอยู่ในคนแบบนี้ก็คิดว่าถ้ามีผีจริงๆอาจสิโดนเขาเจ้าอาจสิซักของหรือว่าโดนแบบซักลายมาแบบนี้ขน้อยก็คิดมาตลอดแบบนี้แบบมันสิเป็นไปได้จังได๋ผีเขามาอยู่ในคนแบบนี้ขน้อยก็เลยแบบตัดสินใจมาครั้งแรกก็ขอกับพระเจ้าว่า ถ้าลูกเป็นคือพี่น้องทั่วไปขอพระองค์ปลดปล่อยลูกด้วยก็อธิษฐานภาษาพระวิญญาณพออาจารย์มาวางมือปุ๊บร้องกรี๊ดเลย แบบตกใจโอ้โหแบบ กลับไปแบบชีวิตเฮาก็บ่คือเก่าแบบโตขน้อยเองก็เริ่มเปลี่ยน จากเมื่อก่อนขน้อยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนร้ายแบบเป็นคนที่บ่ค่อยยอมสามีเป็นคนที่แบบ ขึ้นต้นว่า โตขน้อยเองก่อนจังเป็นคนอื่นเป็นความคิดที่ตัวเองเอาตัวเองเป็นความคิดที่ตั้ง จนกระทั่งมือวันจันทร์ที่แล้วก็โดยความเมตตาของพระเจ้าก็ขอบคุณทั้งท่านอาจารย์คมเอกและท่านอาจารย์น้อยและก็อาจารย์ทุกท่านพี่น้องทุกท่านเนาะที่ได้มาร่วมรับใช้พระเจ้าก็ เห็นถึงความหักของพระเจ้าพระเจ้าปลดปล่อยแบบ นิสัยคำเว้าต่างๆเป็นคำเว้าที่แบบบ่ให้เกียรติพระเจ้าเลยเห็นแบบ พระเจ้าลือตั้งแต่ชีวิตเขาหน่อย จนแบบโอ้โหแบบเมื่อที่เฮาถ่อมใจพระเจ้าจริงๆแบบถ่อมแบบจนสุดใจเฮาเห็นภาพสะท้อนหน้ากากของเฮาว่าเฮ้ยเฮาบ่ดีอะเฮา เมื่อก่อนสิอัดคำพยานก็บ่กล้าแต่มื้อนี้พระเจ้าแบบ พระวิญญาณเล่าใจว่าให้ขึ้นมาเป็นคำพยานเพราะว่า พระเจ้าได้ปลดปล่อยให้ข้าน้อยมีอิสรภาพข้าน้อยเลยอยากมาเป็นคำพยานถวายเกียรติพระเจ้า และข้าน้อยอยากขอบคุณพระเจ้าว่ามื้อวันจันทร์ก่อนที่ข้าน้อยสิมาอันได้รับการปลดปล่อยอะขาข้าน้อยสองข้างเดินบ่ได้ ข้าน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นคือแบบ สองข้างเดินบ่ได้เลยแหละข้าน้อยก็อธิษฐานก่อนสิเข้าอันอธิษฐานก่อน5 ทุ่มอะพระวิญญาณก็เล่าใจว่าให้อธิษฐานวางมือและตัด ข้าน้อยก็แบบคือการอธิษฐานสั่งครั้งนี้คือแบบว่าเป็นพิเศษเลยบ่คือเก่าข้าน้อยก็ได้วางแล้วก็ตัดสายสัมพันธ์หายไปข้างหนึ่งแล้วพอข้าน้อยสิกลับออกไปเข้าห้องน้ำข้างหนึ่งเดินบ่ได้คือสัมผัสได้ว่ามีสิ่งใดมาเกาะขาไว้ข้างหนึ่ง ข้าน้อยก็สั่งแล้วก็ สั่งแบบบ่มีความสงสัยเชื่อว่าข้าน้อยได้ตัดสายสัมพันธ์จากเรานี่แหละ พอหลังจากนั้นข้าน้อยได้มาส่งลูกตอนแลงวันจันทร์ข้าน้อยก็ได้แล้วก็ขอกับพระเจ้าว่า เวลาที่มาตึกโซโซนี่มันยังบ่ฮอดข้าน้อยคิดว่าข้าน้อยสิไปนั่งอธิษฐานในใจผู้ดีก็ขอบคุณพระเจ้า ผู้ดีไปเข้ากลุ่มกับยายจ้า ຂະນ້ອຍນັ່ງອະທິຖານຖ້າເດີມຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ຂະນ້ອຍໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຈົນລືມເລີຍວ່າຂາແບບມັນຫາຍໄປ ແບບປົກກະຕິນັ່ງທ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ແບບຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ແລະຂະນ້ອຍກໍຍັງມາເປັນຄຳພະຍານໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝ່າຍ ສປປ ລາວ ວ່າພະເຈົ້າຮັກພີ່ນ້ອງ ສປປ ລາວ ທຸກຄົນເດີ້. ຖ້າຜູ້ໃດມີຄວາມສຳພັນທີ່ບໍ່ດີ ຄິດວ່າเฮาไปบ่รอด คิดว่าความคิดเฮาเอาเป็นที่ตั้ง แต่มื้อนี้ข้าน้อยอยากบอกว่าไฟพระวิญญาณของพระเจ้ามีจริง และพระเจ้าฮักเฮา พระเจ้าอยากปลดปล่อยเฮา พระเจ้าอยากให้เฮาเป็นอิสรภาพ พระเจ้าบ่อยากให้เฮาเป็นชีวิตที่เหมือนเดิม พระเจ้าของเฮาบริสุทธิ์ และพระเจ้าเฮาเต็มเปี่ยมไปด้วยความฮัก บ่มีสิ่งใดสำหรับพระเจ้าที่เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าพระเจ้าฮักพวกเฮาทุกคน แม้กระทั่งนิสัยที่บ่ดีของเฮา บ่มีมนุษย์คนใดสามารถที่ให้อภัยเฮาได้ แต่พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ให้อภัยเฮาได้ ข้าน้อยอยากขอบคุณพระเจ้า และขอคำพยานทั้งหมดนี้ถวายเกียรติพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียว และข้าน้อยขอประกาศชัยชนะว่า เมื่อก่อนข้าน้อยเป็นคนบ่กล้า แต่มื้อนี้ข้าน้อยกล้าขึ้นมาที่จะเป็นคำพยานถวายเกียรติพระเจ้า โอ้ ฮาเลลูยา พระเจ้า ลูกขอมอบทั้งหมดนี้ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน.